ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเงินเกม FIFA Mobile ดีๆ ซื้อ Premium Star Pass ราคาถูก หรือเติมเงินเกมโทรศัพท์อื่นๆนะครับ เพื่อนๆ สามารถสอบถามได้ที่ร้าน Cookie Land Shop เติมเงินเกมราคาถูกได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลย ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กันใน channel เล่นเกมไปวันๆกันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile หรือว่า FIFA Football กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่เกม FIFA นะครับได้นำกิจกรรม UCL หรือว่า UEFA Champions League เข้ามานะครับปัจจุบันนะครับตัวเกมก็ได้ปลดล็อกในส่วนของ Group Stage E ถึง H เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะพามาส่องนักเตะในกลุ่ม E ถึง H ว่ามีนักเตะคนไหนนะครับที่ stat น่าสนใจกันบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่กลุ่ม E กันก่อนนะครับกลุ่ม E ผมมองว่ามีนักเตะที่น่าสนใจอยู่ 1 ตัว ซึ่งเขาคนนั้นก็ได้แก่เตอร์สเตอร์เกนตำแหน่งผู้รักษาประตูที่มีส่วนสูง 187 เซนติเมตรน้ำหนัก 85 ซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างเกะกะอยู่พอสมควรเลยครับ stat โดยรวมสำหรับผู้รักษาประตูนะครับการพุ่งปัดบอลการยืนตำแหน่ง และก็ปฏิกิริยานะครับค่อนข้างดีพอสมควรเลย เมื่อเทียบกับผู้รักษาประตูระดับท็อปนะครับอีกทั้งนะครับเตอร์สเตอร์เกนนะครับยังสามารถออกบอลได้แม่นยำทั้งเท้าแล้วก็มือครับสามารถลิงก์ค่าเคมีได้กับนักเตะที่อยู่ในลีกลาลิกาสเปนหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาผู้รักษาประตูอยู่นะครับผมคิดว่าเตอร์สเตอร์เกนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมค่อนข้างแนะนำเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขอให้คะแนนความน่าใช้ของเตอร์สเตอร์เกนอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับผมต่อมานะครับในกลุ่ม F นะครับผมมองว่ามีนักเตะที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ 2 คน ซึ่งคนแรกก็ได้แก่มาริโอปาสลิกตำแหน่ง CAM นะครับข้อมูลพื้นฐานนะครับคือถนัดขวา 5 ซ้าย 4 มาพร้อมกับ stamina 8 ขีด และ skill move 4 ดาว stat โดยรวมสำหรับกลางรุกนะครับ speed ต้น 78 ความเร็ว 80 ผมมองว่ายังแอบช้าไปนิดนึงนะครับแต่ว่า stat การยิงและก็การส่งบอลเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้าง OP ครับอีกทั้งยังเป็นกองกลางที่ค่อนข้างมีความคล่องตัวเพราะว่ามีค่า agility นะครับอยู่ที่ 91 นะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งอยู่ที่ 88 หากเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนะครับว่าปาสลิกนะครับเป็นนักเตะสไตล์ไหนนะครับให้มองถึงเฟอร์กี TOTY ได้เลยครับสไตล์เดียวกันสำหรับปาสลิกนะครับสามารถลิงก์ค่าเคมีได้กับนักเตะที่อยู่ในลีกกัลโช่เซเรียอาซึ่งผมมองว่าการลิงก์ค่าเคมีเนี่ยไม่ค่อยยากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขอให้คะแนนความน่าใช้อยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับผมและนักเตะที่น่าใช้คนสุดท้ายนะครับของกลุ่ม F นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากบรูโน่ เฟอร์นันเดสตำแหน่ง CF ครับซึ่งข้อมูลพื้นฐานนะครับก็คือถนัดขวา 5 ซ้าย 3 มาพร้อมกับ stamina 10 ขีดเต็ม แล้วก็ skill move 4 ดาวนะครับแต่โดยรวมนะครับก็จะมีความคล้ายกับปาสลิกตัวก่อนหน้าเลยครับคือมี speed ต้นและความเร็วปานกลาง มีจุดเด่นในเรื่องของการจบสกอร์และการส่งบอลทำเกมครับอีกทั้งยังมีพลังแฝงที่น่าสนใจนะครับคือ outside foot shot แล้วก็ long shot taker ครับที่ทำให้บูโน่เนี่ยสามารถยิงไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับแลกบูโน่เฟอร์นันเดสตัวนี้มานะครับในมุมมองของผมนะครับผมมองว่าการนำเอาบูโน่เฟอร์นันเดสตัวนี้นะครับไปเล่นในตำแหน่ง CAM นะครับจะเหมาะกว่าการนำเอาไปเล่นในโซนกองหน้าครับถึงแม้ว่า skill boost นะครับจะบวกน้อยกว่าแต่ว่า stat โดยรวมของบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับเหมาะกับการยืนแดนกลางมากกว่าครับซึ่งส่วนตัวผมนะครับในกลุ่มนี้นะครับผมก็จะเลือกเจ้าบูโน่เฟอร์นันเดสมาเป็นสำรองกองกลางนี่แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับคะแนนความน่าใช้นะครับผมขอให้อยู่ที่ 9 เต็ม 10 ครับผมต่อมาในกลุ่ม G นะครับในมุมมองของผมนะครับมีนักเตะที่น่าสนใจถึง 3 คนด้วยกันนะครับ คนแรกก็ได้แก่แบมบ้าตำแหน่ง LM นะครับ ข้อมูลพื้นฐานเนี่ยถนัดขวา 5 ซ้าย 4 นะครับ มาพร้อมกับ stamina 9 ขีด แล้วก็ skill move 4 ดาวครับ stat โดยรวมสำหรับตัวริมเส้นนะครับไม่ต้องพูดถึงครับ ความเร็วแล้วก็ speed ต้นเนี่ยค่อนข้างจัดจ้านอยู่แล้ว เรื่องของการยิงประตูนะครับค่อนข้างดีพอสมควร อีกทั้งยังมีพลังแฝงที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยก็คือ long shot taker outside foot shot แล้วก็ speed dribbler ครับ ซึ่งทำให้ผมมองว่าปีกตัวนี้ค่อนข้างครบเครื่องกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลหรือว่าการยิงไกล อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ผมจะให้คะแนนตัวนี้มากกว่าตัวอื่นนะครับก็คือสามารถลิงก์ค่าเคมีได้กับลีกเอิงและก็สัญชาติฝรั่งเศสครับเพราะฉะนั้นนะครับแบมบ้านะครับก็จะเป็น key man อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำให้ค่าเคมีของเอ็มบัปเป้นั้นเต็มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขอให้คะแนนความน่าใช้ของแบมบ้าอยู่ที่ 9 เต็ม 10 ครับผมนักเตะที่น่าสนใจคนต่อมาในกลุ่มนี้นะครับก็ได้แก่โมฮัมเหม็ดคามาร่านะครับในตำแหน่ง CDM ข้อมูลพื้นฐานนะครับก็จะถนัดขวา 5 ซ้าย 3 มาพร้อมกับ stamina 9 ขีดแล้วก็ skill move 3 ดาว stat โดยรวมสำหรับกลางรับนะครับค่อนข้างเป็นตัวที่มี stat OP มากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็ว การเข้าปะทะ ความพลิ้ว แต่ผมมองว่าเจ้าโมฮัมเหม็ดคามาร่าตัวนี้นะครับข้อเสียก็คือตัวค่อนข้างที่จะเล็ก สไตล์เดียวกับกองเต้เลยครับพอเวลาเราโดนลูกเตะมุมนะครับจะทำให้เราเสียประตูค่อนข้างง่าย อีกทั้งยังสามารถลิงก์ค่าเคมีค่อนข้างยากด้วยครับหากมองแค่ stat นะครับผมคงให้คะแนน 10 เต็ม 10 เลยครับแต่ถ้าหากมองโดยรวมแล้วนะครับคะแนนความน่าใช้เนี่ยผมขอให้อยู่ที่ 8 เต็ม 10 เท่านั้นครับและตัวสุดท้ายในกลุ่ม G นะครับก็คือโรเซยองตำแหน่ง LB ที่ค่อนข้าง OP ในฟีฟ่าทุกภาคเลยนะครับสำหรับข้อมูลพื้นฐานนะครับถนัดซ้าย 5 ขวา 3 มาพร้อมกับ stamina 8 ขีดแล้วก็ skill move 3 ดาวครับ stat โดยรวมเนี่ยค่อนข้างดีในตำแหน่งฟูลแบ็กเลยครับเนื่องจากมี speed ต้นแล้วก็ความเร็วค่อนข้างสูง สามารถวิ่งแซงปีกจากฝั่งตรงข้ามแล้วก็แย่งบอลได้นะครับในเรื่องของการ tackle เนี่ยพอใช้ได้อีกทั้งยังสามารถลิงก์ได้กับนักเตะบุนเดสลีกาแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วยครับแต่ข้อเสียของโรเซยองนะครับก็คือตัวค่อนข้างที่จะเล็กนะครับแล้วก็ work rate เนี่ยมันเป็น high medium ซึ่งอาจจะทำให้เติมสูงแล้วก็ลงมาเล่นเกมรับไม่ทันครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขอให้คะแนนความน่าใช้ของโรเซยองอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับและต่อมาในกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม H นะครับผมคิดว่ามีนักเตะที่น่าสนใจอยู่ 1 คนได้แก่แอนเดอร์คริสเตนเซนตำแหน่ง CM ครับข้อมูลพื้นฐานนะครับถนัดขวา 5 ซ้าย 3 มาพร้อมกับ stamina 9 ขีดแล้วก็ skill move 4 ดาวครับ stat โดยรวมนะครับค่อนข้างที่จะใช้ได้ในตำแหน่งกองกลางเลยครับจุดเด่นของเขาก็คือมีทั้งความเร็วความคล่องตัวการจ่ายบอลแล้วก็การยิงค่อนข้างดีครับแต่ข้อเสียของเจ้าคริสเตนเซนนะครับก็ค่อนข้างมีเยอะพอสมควรเลยก็คือเท้าซ้าย 3 ค่อนข้างที่จะหวังพึ่งได้ยากครับอีกทั้งสามารถหานักเตะที่มาลิงก์ค่าเคมีได้ยากครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขอให้คะแนนความน่าใช้ของคริสเตียนเซนอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับผมก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นนักเตะที่ผมมองว่าค่อนข้างน่าใช้จากกลุ่ม stage E ถึง H นะครับจากการวิเคราะห์ของผมนำมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถแชร์มุมมองได้ในคอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะแนะนำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหากเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ